ธรรมะกับความเชื่อ Channel สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะแสดงพระพักตร์ของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นลักษณะของเทวรูป ทำให้เด็กยุคใหม่เนี่ยจะมักมีคำถามว่าพระพุทธเจ้ามีหน้าตาลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งพระองค์เนี่ยได้ส่งพระธรรมทูตมายังดินแดนสุวรรณภูมิโดยมีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยสองรูป คือพระ โสนะและพระอุตตระเป็นผู้นำมาเผยแพร่ครับ สำหรับการค้นพบพระพุทธรูปนะครับที่สามารถบ่งบอกพระพักตร์ของพระองค์ได้เป็นอย่างดีก็คือในยุคของพระเจ้าเมนันเดอร์ที่หนึ่งครับหรือพระเจ้ามิลินนั่นเองครับ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์อินโดกรีกนะครับผู้ปกครองจักรวรรดิที่มีขนาดใหญ่มากว่ากันว่าท่านเกิดในอัฟกานิสถานนะครับและก็ยังทรงพิชิตรัฐในอินเดียได้มากกว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับหลักฐานที่แสดงถึงความรุ่งเรืองเนี่ยนะครับก็คือการค้นพบเหรียญของพระเจ้าเมนันเดอร์ที่หนึ่งมากมายเลยทีเดียวครับ พระองค์เนี่ยนะครับเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาครับ โดยมีบทสนทนาของพระองค์กับพระนาคเสนครับพระเถระนักปราชญ์ชาวพุทธในสมัยนั้นครับซึ่งถูกบันทึกไว้ในมิลินปัญหาครับ ซึ่งพระเจ้ามิลินเนี่ยนะครับก็ได้สวรรคตในปีพศ สี่ร้อยสิบสาม หรือก่อนคริสตกาล หนึ่งร้อยสามสิบ ปีครับ ศิลปะสมัยนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าศิลปะคันธระครับคือการรวมเอาศิลปะตะวันออกกับตะวันตกเข้าด้วยกันครับ ซึ่งการเกิดพระพุทธรูปเนี่ยนะครับในยุคแรกของโลกนะครับก็มาจากพระเจ้ามิลินเนี่ยนะครับซึ่งมีลักษณะเป็น พุทธลักษณะคล้ายกับมนุษย์มากทีเดียวครับ โดยนำเอาวัฒนธรรมกรีกโรมันมาผสมผสานกับพระพุทธศาสนาครับ ยุคแรกของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะสมส่วนครับพระพักตร์สง่างามนาสิกโด่งครับเกศายาวขมวดมุ่นเป็นเมาลีครับ มีรัศมีประภามณฑลเนี่ยอยู่ด้านหลังพระเศียร ประดิษฐ์พระอุสนีสะเป็นมวยผมอยู่กลางพระเศียร ทำให้ต่างจากพระสาวกทั่วไปครับ สำหรับการปั้น เป็นการครองผ้าแบบจีวรเนี่ยนะครับก็จะห่มคล้ายกับโทก้าซึ่งเป็นลักษณะแบบกรีกโรมันครับคือเน้นเรียวเป็นธรรมชาตินั่นเองครับ จากงานศิลปะคันธระเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราพอสังเกต พระพักตร์ของพระองค์เนี่ยได้พอคร่าวๆนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรครับ อีกทั้งยังทำให้เราเนี่ยนะครับได้สังเกตพระกันของพระองค์นะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ โดยที่เราสังเกตเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพระกันของพระองค์เนี่ยนะครับก็มีการเจาะที่พระกันด้วยนะครับ การค้นพบพระพุทธรูปเนี่ยนะครับก็ถูกค้นพบมากมายทีเดียวครับในอุซเบกิสถานเนี่ยนะครับห่างจากเมืองซามาคันนะครับก็ปรากฏซากของหมู่สังฆารามครับพระพุทธรูปปางสมาธิประทับนั่งใต้ต้นโพมีอัครสาวกแสดงท่าอัญชลีขนาบข้างอยู่สองด้านครับความสูงก็สี่สิบเซนครับโดยเป็นศิลปะแบบกุศนะก็คือช่างของคันธละที่นิยมในช่วงนั้นครับ อีกทั้งก็ยังมีการค้นพบรูปภาพเขียนสีนะครับซึ่งเป็นรูปของพระพุทธเจ้าบนปูนสีขาวครับจากสังคยารามคาวาลาเทเปครับจัดแสดงอยู่ที่เตเมตนะครับ นอกจากนี้นะครับการค้นพบพระพุทธรูปโบราณเนี่ยนะครับในอัฟกานิสถานก็ยังมีเหมือนกันครับโดยฝังอยู่ใต้ดินเกือบประมาณ สองพัน ปีครับ การค้นพบครั้งนี้คาดว่าพระพุทธรูปเนี่ยนะครับจะมีอายุราวศตวรรษที่ สามถึงห้า ครับจากนักโบราณคดีนะครับ ซึ่งได้ค้นพบในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับในเมืองเมดไอนักครับซึ่งห่างจากกรุงคาบูเมืองหลวงอัฟกานิสถานเนี่ยไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับราวประมาณสี่สิบกิโลครับซึ่งอยู่ในโพรงใต้ดินขณะที่ชาวจีนได้เข้ามาทำเหมืองแร่ทองแดงครับ ซึ่งเราก็ได้ลองวางพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับจากอุซเบกิสถานกับอัฟกานิสถานนะครับก็เทียบกันแล้วก็ดูมีพระพักตร์ที่ใกล้เคียงกันทีเดียวเลยนะครับ สำหรับประเทศจีนนะครับก็มีการค้นพบพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันครับเป็นปางนั่งนะครับก็คือพระใหญ่เหลือสารครับตั้งอยู่ตรงแม่น้ำที่บรรจบกันสามสายครับ มีความสูงราวประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเมตรครับคาดว่าจะสร้างอยู่ในศตวรรษที่แปดนะครับ ส่วนในประเทศไทยนะครับการปั้นพระพุทธรูปเนี่ยก็จะเข้ามาในยุคทวารวดีตอนต้นครับสร้างด้วยหินขนาดใหญ่ครับมีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปสมัยคุปตะของอินเดียนั่นเองครับ โดยปัจจุบันนะครับก็มีนักปั้นชั้นเอกของเมืองไทยครับก็คืออาจารย์สันติพิเชษชัยกุลครับท่านก็จะสร้างสรรค์ผลงานเป็นลักษณะรูปเสมือนจริงของพระพุทธองค์นะครับให้ประชาชนได้เข้าถึงง่ายเหมือนพ่อสอนลูกครับ ซึ่งอาจารย์สันติเนี่ยนะครับก็หาข้อมูลมากมายเลยทีเดียวครับเพื่อให้พระพักตร์ของพระองค์เปรียบเสมือนจริงมากที่สุดครับ ว่ากันว่านะครับได้ข้อมูลมาจากดอกเตอร์มิลานสักยะครับซึ่งสืบเชื้อสายมาจากพระพุทธองค์นะครับเป็นชาวเนปาลครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพระพุทธศาสนาด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม